สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey กันนะคะ มิวจะอ่านไพ่โดยการตีความหมายจากหน้าไพ่เป็นแบบพลังงานรวม ทุกธาตุทุกราศีทุกเพศสามารถรับชมรับฟังได้ ทุกคลิปไม่มีอายุเวลา แม้จะโพสต์ในวันเดือนปีไหนก็ตาม หากตอนนี้คุณเปิดเจอ และกำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ ถือว่าเป็นแรงดึงดูด ถ้ารู้สึกว่าใช่ก็ขอให้ดูจนจบคลิปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนผ่านได้ ไพ่ได้ทำการสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเปิดอ่านเลยตอนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นเรื่องราวของเขานะคะ คนคนนี้เขามีความรัก ความคิดถึง แล้วก็มีการรอคอยที่จะได้พบคุณนะคะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกที่มั่นคง มีความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ เขารักคุณ คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่เขามีหัวใจที่จริงใจรักคุณจริงๆนะคะ สำหรับเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มาเติมเต็มชีวิตให้กับเขา คุณคือความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็การที่คุณกับเขาได้รู้จักกันหรือเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณกับเขาอยู่กันคนละที่เหมือนกับว่าเขากับคุณเนี่ยเป็นความรักทางไกลกันนะคะ ติดต่อสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ เขาต้องการที่จะเข้ามาพูดคุย เข้ามาเหมือนกับวางแผนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีความต้องการที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อที่จะยกระดับความสัมพันธ์ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขามีความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาเอาจริงแล้วเขาก็จะพยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มีความสำเร็จ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันมีหลายๆอย่างที่จะต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน มีความเหนื่อยเข้ามาด้วยนะคะ ดังนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทน ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะตัดขาดออกจากกันได้นะคะ มีความวนเวียน มีความคิดถึงกันและกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีบางสิ่งที่ทำให้รู้สึกเหมือน อยากจะพัก หรืออยากจะตัดออกไป แต่มันไม่สามารถที่จะ ตัดความรู้สึก หรือตัดใจจากกันและกันได้เลยนะคะ คนคนนี้ไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปไหนได้นะคะ เขายังมีความรู้สึกกับคุณมากๆเลย วางไพ่เริ่มไม่สวยแล้วนะคะ ขออภัยด้วย ตรงนี้มีเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ทางฝั่งเขาหรือฝั่งคุณนะคะ ได้มีการร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยให้มีความสมหวัง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วย นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณเนี่ยค่ะ คนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าความรักในครั้งนี้เนี่ยเป็นความรักที่ มีความคาดหวัง นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้มาช่วยด้วย คนคนนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระหรือยังไม่พร้อมที่จะ ตกลงปรงใจกับใคร นะคะ ยังไม่ค่อยจริงจัง แต่ในปัจจุบันนี้เขามีความจริงจังให้กับคุณมากๆเลยนะคะ เขารู้ตัวของเขาแล้วว่าเขา พบคนที่ใช่อะค่ะ จริงด้วยเมื่อก่อนนะเขาจะเป็นคนที่อาจจะมีความเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ นะคะ มีตัวเลือกเข้ามาให้เขาเลือกนะคะ อันนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เขารู้แล้วนะคะว่า คนที่เขาต้องการเนี้ยเป็นคุณนะคะ ไม่ได้เลือกใครละ เขาเลือกคุณ เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนกับในอดีตเลย คือเขา เมื่อก่อนเนี่ยเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ มีตัวเลือก คนเลือกเยอะ แล้วก็ไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนคนนี้ แต่ว่า มันเป็นเรื่องของเรื่องราวที่ผ่านมา คุณในอดีตเนี่ยอาจจะรู้สึก ไม่ค่อย แฮปปี้เท่าไหร่นักกับตัวของเขาเองนะคะ แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นคนที่เขารักคุณมากๆเลยเนี่ยค่ะ เขารักและเขาก็รู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณ นะคะ มีเรื่องราว ต่อกันด้วยคือมันจะมีช่วงที่คุณกับเขาได้ หันหลังให้กัน มันมีความ รู้สึกเจ็บปวดมันมีความรู้สึกผิดหวังต่อกันนะคะ มันมีการหันหลังให้กับกันด้วยทั้งๆที่ยังรักกันอยู่มีการพักความสัมพันธ์กันไปด้วยนะคะ ซึ่งถ้าให้ดูก็คือว่า ความสัมพันธ์ที่มีการพักใจอ่ะเนื่องจากว่า เขาอาจจะเป็นคนเหมือนกับเป็นหนุ่มเจ้าสำราญมีความกุ้มกลิ่มอะค่ะแล้วก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะมันทำให้เขาไม่มีความชัดเจนกับคุณดังนั้นมันก็เลยมีการพักใจกันไปเพราะว่าคุณอาจจะ รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะรับได้กับตรงนี้ทั้งๆที่คุณก็รักเขาเหมือนกันมันทำให้ไม่มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้น นะคะ ในตอนนี้เขา ตัดสินใจแล้วนะคะคือเขาได้ไปคิดทบทวน นะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่แล้วเขาก็จะมา take action ด้วย เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะคนคนนี้เขามีความจริงจังแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่จริงจังเจ้าชู้หรือไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะในตอนนี้เขารู้แล้วเพราะว่า เมื่อมีความพักใจกันไปอ่ะเขารู้เลยว่าชีวิตที่ไม่มีคุณมันไม่มีความสุขนะคะ แล้วก็เขาก็มีความชัดเจนแล้วว่า ชีวิตเขา มันจะ มีความสุขหรือดีขึ้นมาได้อ่ะเป็นเพราะว่าคุณนะคะคุณเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตของเขา ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วค่ะชัดเจนเลยว่า เขาเลือกคุณเขา คือตัดสินใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่จริงๆนะคะ อดีตที่ผ่านมามันเป็นแค่ สิ่งเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะคะในตอนนี้เขาชัดเจนในใจแล้ว หรือสิ่งใดๆที่เคยทำมาในอดีตที่อาจจะไม่ได้น่ารักกับคุณนะคะเขาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ตอนนี้เขาต้องการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามีความ ชัดเจนในหัวใจนะคะ เขาจริงจังกับคุณแล้ว และเขาก็จะพยายาม เป็นอย่างดีมากๆเลยอ่ะ เขาต้องการมาพิชิตใจคุณนะคะ คนคนนี้เขารู้หัวใจของเขาแล้ว เขาจะกลับเข้ามา ให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนนะคะ มันจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนพัฒนามากไปจนถึงขั้น ที่เรียกว่า มั่นหมายหรือขั้นที่เรียกว่าได้อยู่ด้วยกันนะคะ มัน เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวกันมาก่อน คือมันมีความไม่เข้าใจกัน มีความ ทะเลาะหรือความที่มีความขัดแย้งกันขึ้นมานะคะ มันทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่พยายามมาปรับความสัมพันธ์กับคุณนะคะ จริงๆด้วยเขา ทำให้คุณรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะทำให้คุณรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากที่จะพักความสัมพันธ์ไป นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเขาไปใส่ใจหรือโฟกัสในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่คุณทำให้คุณเสียใจด้วยนะคะ มีการตัดจบ มีการพัก ความสัมพันธ์เกิดขึ้นอย่างฉับพลันจริงๆด้วยอะค่ะ เดี๋ยวอาจจะไม่ใช่คนพูดยาวนะคะ อาจจะพูดแบบสั้นๆ อาจจะไม่ได้อารมณ์มาก แต่ว่ามันก็ พูดไปตามไพ่นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนไม่ค่อย แสดงความรู้สึกนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความฉลาด เขาเป็นคนที่มีความคิดที่รอบคอบ แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะ แต่เพียงแต่เป็นคนที่อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึก เขารักคุณนะคะ แต่เป็นคนที่ ไม่พูดเยอะอะค่ะนะคะ เป็นคนที่มีความ เข้มแข็งในตัวเองด้วยนะคะ เข้มแข็งอดทน แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วย แต่ว่า ดูข้างนอกเนี่ยเป็นคนที่ดูมั่นใจมากนะคะ แต่ภายในของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่อ่อนไหว ในเรื่องของคุณนะคะ แต่ว่าเก็บซ่อนไว้ในใจ จะเข้ามา พูดคุยปรับความสัมพันธ์จะเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบแน่นอนเลยอะค่ะ นะคะ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปนะคะเขาต้องการมีคุณในชีวิต คนคนนี้เขามีความมั่นคงมีความชัดเจนกับคุณมากเลยนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์ ต่างๆอะเขารู้แล้วนะคะ เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้ต้องการมีคุณในชีวิตค่ะคุณคือตัวจริง เขา อยากให้คุณเป็นครอบครัวนะคะเขามีความตั้งใจ ที่จะมีคุณ เป็นคนในครอบครัวต้องการสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นะคะ แล้วก็จะดูแลคุณเป็นอย่างดีด้วย เขาจะนำความรักที่จริงใจมาให้คุณนะคะเนี่ยค่ะ ก็ถือถ้วยมาจะเอาความรักมาให้นะคะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความ จริงใจความ อ่อนหวานมากยิ่งขึ้นจากที่เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเขาจะแสดงความรู้สึกมากขึ้นกับคุณนะคะ เขาอยากจะ บอกคุณว่าคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ ดึงดูดใจเขามาก เขาไม่สามารถที่จะ หยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ ในกรณีที่ว่าคุณกับเขาได้มีความสัมพันธ์กันแล้วหมายถึง18บวก ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือยิ่งมีตรงนี้แล้วเขาไม่สามารถที่จะไปไหนได้อีกนะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไม่สามารถที่จะ แยกออกจากกันได้คนคนนี้เขามีความหลงไหล เสน่ห์ในตัวคุณมากๆเลยนะคะเขาจะคิดถึงคุณ อยู่เสมอๆนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับใจเขามากคุณเป็นคนในสเปคของเขาเลย นะคะ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะคะแต่ภายในใจคือเขาชอบคิดในเรื่องของคุณ เนี่ยค่ะตอนนี้ถ้าเกิดเวลาเขาไม่ได้เจอคุณเนี่ยเขาจะอยู่คนเดียวแล้วก็จะคิดแต่เรื่องของคุณอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าว่างหรือไม่ได้ทำงานก็จะคิดถึงแต่เรื่องของคุณ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าว่างปุ๊บก็คือคิดแต่เรื่องของคุณเลย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะจะมีการ เดินออกจากกันไปนะคะแต่มันไม่ได้ทำให้เขา หยุดที่จะรักคุณนะคะ และเขาก็จะพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ปล่อยแน่ค่ะ คือคนคนนี้ พยายามอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์กลับมานะคะ คุณคือคนที่สำคัญในหัวใจของเขา คือคุณเป็นคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยอยากสร้างครอบครัวด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการตัดจบการพักใจกันไป เขาก็ต้องกลับมาแน่นอน ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้คุณได้กลับมาอยู่กับเขา เพราะว่าคุณคือคนที่เขาอยากแต่งงานด้วย คุณคือคนที่เขา ต้องการเขาไม่เอาใครแล้วอะค่ะ อะไรในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ เขารู้เขาทราบดีแล้วก็จะไม่ทำอีกแล้ว เพราะเขารู้ว่าเขาไม่อยากจะเสียคุณไป ในชีวิตของเขาอะเขาไม่ได้ต้องการอะไรแล้วค่ะ เขาต้องการคุณเป็นคนคนเดียวที่เขาจะใช้ชีวิตด้วย เขาต้องการให้คุณเป็นภรรยาของเขา เป็นคนที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะคะ เขาต้องการแต่งงานกับคุณ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้คุณทราบไว้เลยว่าคนคนนี้เขารักคุณมากและเขามีความชัดเจน จริงจังกับคุณ และเขาจะมาขอคุณแต่งงาน จะขอให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร ขอให้คุณมีเขาในชีวิตของเขาอะค่ะ คือคนคนนี้เขามีความ จริงจังมากๆเลยนะคะ ก็ เหมียวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ เหมียวขอจบคลิปนี้ด้วยไพ่ ความรักที่สมหวังมั่นคง และได้แต่งงานกันนะคะ ขอให้ดูคลิปนี้แล้วมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ